สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวสามัคคี จะมาสรุปเจ็ดเซียนดังทุกวันเนาะค่ะเนาะ วันนี้เป็นวันที่ 8 ของ ช.เชษฐ์ชัยเข้าไปเต็มๆ 2662 ผู้ใดเป็นแฟนคลับรอจับตามอง สายขยันเราไปลาวสามัคคีบาดเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง 2 ทุ่มครึ่งทุกวันเนาะ 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ว่าของใครจะเข้าจะปังจะผ่าน กราบขอบบุญขอบคุณเจ็ดเซียนดังเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุด ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ อ่ะ เฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนๆ กันเลย แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC เด้อค่ะ ลืมขอบคุณเนาะ ที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพ่อแม่พี่น้อง จะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปเนาะ เฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนๆ กันเลยค่ะ ว่าจะถูกใจ FC ไหม ชอบผู้ใดจิ้มของผู้นั้นเด้อค่ะเด้อ ไป
ท่านี้ก็จะเป็นลาวสามัคคี เป็นลาวสามัคคีของ ช.เชษฐ์ชัย พ่อแม่พี่น้อง ปังสุดๆ เนาะ แตกอีกแล้วนะ ของ ช.เชษฐ์ชัยกำลังเดินดีพ่อแม่พี่น้อง กำลังเดินดีค่ะ ช.เชษฐ์ชัยเข้าไปลาวสามัคคี 2 ทุ่มเมื่อคืนนี้เนาะ เข้าไปที่ 6226 แต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะพ่อแม่พี่น้อง กราบขอโทษขออภัย อ่ะ มื้อนี้เฮามาตามต่อ ลาวสามัคคีจะมีกันทุกวัน สนุกสุดปังกันละเฮาบาดนี้ บ่ว่างบ่เว้นเลยล่ะ บ่ไปต้องไปเฮ็ดหยังดอกเฮา หาเงินซื้อปลาทูอย่างเดียว จะได้บ่ต้องไปขุดปูขุดหอยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ ถ้าใครจะตามของ ช.เชษฐ์ชัย เพราะว่าสรุปทุกเซียนทุกวันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เหมือนกับฮานอยนะคะ เหมือนกับฮานอย จะสรุปแบบนี้ทุกวัน รอติดตามชม ชอบอันใดไปอันนั้นพ่อแม่พี่น้อง ช.เชษฐ์ชัยให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคี 3 กับ 5 2 ตัว 4 หาง 36 37 56 57 ตัวกัน 38 58 3 ตัว 2 3 ตัว 3 หาง 356 357 358 2 ตัวเน้น 2 หาง 37 56 3 ตัวเน้นหางเดียว 356 ด้วยค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ช.เชษฐ์ชัยเนาะ ของ ช.เชษฐ์ชัยก็ถือว่าเข้าดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง งวดก่อนหน้านั้นก็เข้า 65 เนาะ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่ายังไม่หลุด ตัวรูดยังมาให้เห็นเนาะ แล้วก็ของเซียนหนุ่มเนาะต่อไปเป็นของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่ม เข้าไปตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมา1กับ3แต่จับคู่ให้ไม่ถูก ให้10เนาะแล้วก็30พ่อแม่พี่น้องอ่ะมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนครับ จับตามอง มาตามของเซียนหนุ่ม อยู่ไสล่ะอย่าฟ้าวเด้อพ่อแม่พี่น้อง มือก็คือบ่ทำงานเทละหั่นนี้ ของเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้8กับ9 2ตัว4หาง80 81 90 91ตัวกันจะเป็น82 83 82 92 3ตัว3หาง890 891 892 2ตัวเน้น2หางแข็งๆ90 91 3ตัวเน้นหางเดียว890อ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้เนาะแล้วไปต่อเป็นของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณก็มาทั้งบนและล่างพ่อแม่พี่น้องตัววิ่งตัวลูดเนาะ มาทั้งบนและล่างเข้าไปที่2เนาะ ล่างมา2บนมา3เอาผู้ใดเป็นแฟนคลับของซองสุวรรณจับตามอง เอามาไปต่อมือนี้ ถือว่า ให้25ออก26พ่อแม่พี่น้อง คันผู้ใดรูดหมานแท้เนาะอ่ะ คันบ่มักรูดก็ไปตามนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องคันสายวิ่งนะสายขยันแล่นเอานี่ว่ามัน เด็ก เอากระสอบใส่เอาบ่เหรอเพิ่นเอิ้น <laughs> เพิ่นว่าคันสายขยันแล่นเอานี่เอากระสอบใส่เอาพุ่นเด้นี่ ได้ทั้งบนทั้งล่าง อ่ะถ้าใครจะตามของซองสุวรรณวันนี้ซองสุวรรณให้มารูด ลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้0กับ8 2ตัว4หาง06 07 86 87ตัวกันนะคะ09 89 3ตัว3หาง086 087 089 2ตัวเน้น3หาง06 07 86 3ตัวเน้นหางเดียว086เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องแล้วเน้นที่0เด้อรูดที่0มื้อนี้เพิ่นเน้นให้ตัวเดียวเด้อ เพิ่นบ่เน้น2ตัวคืองวดนี้เด้นี่ งวดเมื่อวานเพิ่นเน้น2ตัวงวดมื้อนี้เพิ่นเน้นตัวเดียวเด้0ค่ะเอาสายขยัน แล่นเอา เลขลับนางฟ้าหลังจากแตกบนลางแตก3ตัวพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็ยังบ่หลุดเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ยังไม่หลุดหนึ่งยังมาให้เห็นนะคะหนึ่งยังมาให้เห็น ของเพิ่นแตกแบบนี้เลยเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ลงคลิปไปเมื่อวานเนาะ สามตัวแตกบนล่าง แล้วก็โอ้สามตัวแตก สองตัวบนล่าง เมื่อวานต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับ เข้าแต่หนึ่งพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็ถือว่ายังไม่หลุดมื้อนี้มาจับตามองผู้ใดเป็นแฟนคลับ เลขลับนางฟ้า ของเพิ่นแตกสุดๆแตกปังๆ วันนี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับจับตามอง เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 9 กับ 7 7 กับ 9 2 ตัว 4 หาง 73 74 93 94 อันนี้ก็แต้มเดียวนึงเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องของเพิ่นเกือบแตกเด้อ เบิ้ลก็จะเป็น 7799 มื้อนี้ให้เบิ้ลเด้อค่ะเด้อบ่มีตัวกันมื้อนี้ให้เบิ้ล 3 ตัว 3 หาง 793 794 779เด้อค่ะ 2 ตัวเน้น 2 หาง 74 93 3 ตัวเน้นหางเดียว 793เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าเนาะเห็นประวัติเพิ่นไปแล้วพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอไว้เอาไว้พิจารณา สองทุ่มครึ่งคืนนี้ จะผ่านจะเข้าจะปังอีกบ่ ว่าไผสิได้ไปถึงลาวสามัคคี ต่อไปเป็นของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มาก็ถือว่ายังไม่หลุดให้28ออก26วันนี้วันใหม่ไปใหม่ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้8 กับ 9 2 ตัว 4 หาง 80 81 90 91 ตัวกันเด้อค่ะเด้อตัวกัน 82 92 3 ตัว 3 หาง 890 891 892 2 ตัวเน้น 2 หาง 81 90 3 ตัวเน้นหางเดียว 890เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มา แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ เลขล็อกจิกพารวยต้องกราบขอโทษขออภัยล็อกจิกพารวยบ่ผ่านเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ บ่แน่เด้อทุกอย่างไม่แน่ไม่นอนเนาะ วันนี้อาจจะเป็นของล็อกจิกก็ได้อะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของล็อกจิกพารวย ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 0 กับ 2 2 ตัว 4 หาง 06 07 28 29 ตัวกัน 08 3 ตัว 3 หาง 028 029 020 2 ตัวเน้น 2 หาง 07 28 3 ตัวเน้นหางเดียว 028 อ่ะ แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปต่อเป็นของใคร ถ้าใครจะตามของเลขล็อกเก็กเนาะ ไปต่อเป็นของดาราบาน ดารามาดาม ดารามาดามบ่ผ่านคือกัน แต่ว่าลาวสามัคคี ลาวพัฒนาผ่านเด้อ 2 งวดติดเด้อพ่อแม่พี่น้อง รอติดตามชมเด้อ ลาวพัฒนา 2 งวดติดนะคะ หลังจากลงของงานลาวสามัคคีแล้ว เดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะเนาะ ของมาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้ ฟังดีๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ คลิปนี้จะเป็นลาวสามัคคี อย่าสับสนเนาะค่ะเนาะ ฟังให้เข้าใจ อ่ะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามเนาะ มาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 0 กับ 2 2 ตัว 4 หาง 03 04 23 24 เบิ้ลก็จะเป็น 00 3 ตัว นี่แหละ ของมาดามเข้าไปลาวพัฒนา 00 นี่แหละ 3 ตัว 3 หาง 023 024 022 2 ตัวเน้น 3 หาง 03 04 24 3 ตัวเน้นหางเดียว 024 เด้อค่ะ เอาอย่าลืมเบิ่งตัวเบิ้ลนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนๆเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ